สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ MATLAB Mini Project นะครับ ในหัวข้อเรื่อง Counting Step หรือโปรแกรมคำนวณระยะทางเทียบกับระยะเดินกี่ก้าวครับ โดยจะทำโดยนะครับ นายภูริพัฒน์แซ่จิวนะครับ 6310680563 ครับ กับนายพลพจน์ยุทธนาวรพงศ์นะครับ 6310680597 ครับ ในส่วนของการเตรียมงานทดลองนะครับกำหนดหัวข้อเรื่องเลือกบุคคลที่จะมาเดินและค้นคว้าหาข้อมูลครับ วัตถุประสงค์นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ใน MATLAB Mobile และนำข้อมูลมาประยุกต์ใช้ใน MATLAB ครับ โดยผู้ทดลองนะครับเป็นเพศชายอายุ 20 ปี ส่วนสูง 186 เซนติเมตร และมีน้ำหนัก 80 กิโลกรัมครับ โดยในส่วนโค้ดของ MATLAB นะครับ จะมีทั้งหมดดังนี้ครับ ในส่วนของ MATLAB Mobile และ Setting นะครับ การตั้งค่านะครับ จะทำการเปิด Stream 2 ในโหมดล็อกครับ และเซนเซอร์ล็อกให้เปิด Access เพื่อทำการเปิดใช้งานเซนเซอร์ครับ และเปิด Acceleration หรือความเร่ง Magnetic Field หรือว่าสนามแม่เหล็ก และ Position หรือว่าตำแหน่งเพื่อใช้ในการคำนวณในสูตรครับ และการเริ่มเดินนะครับให้กด Start เพื่อเริ่มนับจำนวนก้าวครับ และเมื่อถึงเป้าหมายนะครับ ให้กด Stop เพื่อหยุดนับจำนวนก้าวครับ ครับและในโค้ดส่วนแรกนะครับคือ plot raw sensor data นะครับ โดยเราใช้ระบบการเดินนะครับ ด้วยระบบเมทริกซ์นะครับ ตามแกน x y z ครับ โดยเวลาจะใช้เป็นหน่วยวินาทีนะครับ โดยการแปลงมาจาก acceleration timestamp ครับ และคำนวณหาสนามแม่เหล็กนะครับ จากสูตร square root ทั้งหมดนะครับ คอลัมน์ x กำลังสองบวกคอลัมน์ y กำลังสองแล้วก็บวกคอลัมน์ z กำลังสองครับ ครับ และในโค้ดในส่วนที่ 2 นะครับ process raw acceleration data นะครับ โดยโค้ดในส่วนนี้นะครับ คือกราฟแสดงความเร่งแล้วก็เวลาครับ โดยมีแกน y นะครับ เป็นความเร่งและแกน x นะครับ เป็นเวลาครับ แล้วมีหัวข้อนะครับ title คือ mean subtract นะครับ และในโค้ดในส่วนที่ 3 นะครับ คือ count the number of step taken นะครับ โดย find peaks นะครับ เป็นฟังก์ชันประมวลผลสัญญาณครับ เพื่อหาค่าสูงสุดของข้อมูลของขนาดความเร่งครับ
ต่อไปเป็นการหาจำนวนก้าวนะครับ เราจะหาได้จากจุดสูงสุดของกราฟนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นกราฟแสดงผลความเร่งนะครับ ซึ่งจำนวนก้าวเราจะหาได้จากตำแหน่งสูงสุดของกราฟความเร่งนะครับ ก็คือจะเป็นตำแหน่งสูงสุดของแต่ละเส้นของกราฟเลยครับ ต่อไปเป็น Clean Up นะครับ เป็นการปิดเซ็นเซอร์ความเร่งและล้าง Mobile Dev นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณอาจารย์ที่รับชมและรับฟัง อาจมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ